พุ่นว่ะ
พ่อหยังล่ะ
เอากับเพิ่นบ่บอกกันยังวะ
บ่
เพิ่นบ่ให้บอก เพิ่นบอกว่าเป็น เอฟ ซี พลังเงียบ
อืม ก็อยากหูเนาะ
ก่อนอื่นเลยเราจะมอบให้ปู่ก่อนนะครับ
ปู่นี่อื้อหือเจ้าเนี่ยมาเวลานี้ตลอด
จักบาทละนะหน้าเบิ้งที่ละบัดนี้
โอ้
โอ้ยสี่ร้อยโอ้ยโอ้ยส
ป้า
โอ้
าธุเด้อขอให้พี่เอ้ยให้โชคให้ร่ำให้รวยให้ห
น
น่านเห็นบ่
มานให้
นางต่อนางต่อขอพรขอพร
ให้หมานให้โอ้ยได้หลายกว่าเก่าล่ะได้
อ่า
ดี
เป็นยัง
มาให้
แห้งเนาะดีดีดีแห้งเพิ่นคือดีแท้
พูดนะ
เออให้เพิ่นได้หลายกว่าเก่าเท่าเท่าพันเท่าคือว่า
โอ้ เอฟ ซี พลังเงียบแล้วแล้วลุงขุนช้างล่ะ
ก็คือ
อืม
ลุงขุนช้างน่ะไม่ได้ไม่ใช่ทีมหลังบ้านไง เอฟซี
โอ้
เขาไม่เห็นออกกล้องออกอะไรเลยไง
นั่น บอกแล้ว บอกให้มา
ต่อไปนะครับก็จะเป็น ก็จะเป็นของของลุงเดียนะครับ
จะมาได้ไงอ่ะ
แต่ลุงเดียบอกว่า มันก็เข้ามือป้านางเหมือนเดิม
โอ้ ได้สี่ร้อยแล้วบ่ แม่เจ้านี่หมานนอเจ้านี่
จะเป็นของ จ่ามด
จ่ามด
จ่ามดสัตหีบ
โอ้
คนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ คนละหนึ่งร้อยบาททีมงานหลังบ้าน แล้วก็จะเป็นของ เอฟ ซี พลังเงียบอีกคนละสี่ร้อยนะครับ
สรุปก็คือ
สรุปก็คือป้านางกับลุงเดียก็จะได้คนละห้าร้อยบาทนะครับ
ก็เป็นหนึ่งพันบาท
ก็ฉีกแบ่งครึ่งกัน
<laughs>
แบ่งเลยกระสันลุงเดียสิบ่ได้ถือเงิน
ไอ้บ้า จะมาฉีกได้ไง
กระสันไงลุงเดียมาถือคนละครึ่ง
<laughs> บังเอาบัง
เออลุงเดียมา
ฉีกแบ่ง
เออเออลุงเดียมาแบ่งมาถือคนละครึ่ง
มึงเนี่ยไป
เอาเร็วทีละ
เดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีค่ะพอดีไม่ได้เปิดหน้าคลิปนะคะ จะเปิดหน้าคลิปก่อน เมื่อกี้มัวแต่พูด กับบ่าวโทนลุงเดีย ไปไปรับเงิน F เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นให้ บ่าวโทนมา เอฟ ซี โอนมาให้
ฉันเดินไปเมื่อยตุ้ม
ไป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 รับ
รับมาฉันก็ต้องส่งให้เธอ
เพราะอยู่หน้าหน้าคลิปไง ไป เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาค่ะ เดี๋ยวมาค่ะ
ตัวแทนไปรับ
<laughs> ออกมาแล้วมาแล้วนั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไงมาแล้ว โอ้นี่ขึ้นแบบแล้ว
ก็แบบ
แบบนี้เขาเอิ่นเอียงก่อนคะ ขึ้นเอียงก่อน
ตั้งเสา
ตั้งตั้งเสา
ตั้งเสา
ตั้งแบบเสา
โอ้ถ้าเสาอีหลีใหญ่จังซี่คือสิดีเนาะใหญ่ผลเนาะ
ถ้าอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็สั่งได้เขาได้
แล้วจับเสื่อมมันก็สิ สีนี่นั่น
อ๋อจับ
จับเสื่อมสาแบบมันก็รุ่นนี้นั่น
จับจับเสียม ค่ะ
คือแบบแบบนี้แบบเหล็กแบบนี้ก็จะตั้งฐานไว้ไงเผื่อว่า
นี่นี่ปูนเนื้อปูนอยู่นี่
อ๋อค่ะ
นี่เนื้อปูน
เข้าใจไหมจาน
ค่ะ
นี่เนื้อปูน
เอ่อจานยานอวกาศจะลง
อ๋อค่ะ
จับเสื่อมมาประมาณ
จะได้แน่น
ค่ะ
สองเส้น
ค่ะ
ยังอยู่
ค่ะ
อืม
ยัง
โน่นครับโน่นยานอากาศตรงนู่นแสดงรับน้ำหนักได้
อ๋อ เดี๋ยวนี้ทันสมัยเนาะ อั่น แบบ แบบก็เป็นแบบเหล็กมาเลยเนาะ
ครับแม่น
ดีแรง
รู้จักด้วยนะโอ้ถ้างั้นจะเทียบ
ง่าย
หือ
ท่านสมัยผม
ทันสมัยนะ
มา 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 มา
สมัย
<giggles> มาแล้ว มาแล้วนี่ รอรับอยู่
มาเลยถือคนละครึ่ง
คนละห้าร้อย
ตาม ตาม ตามมาแจกถึงที่เลย
ถือคนละครึ่งเลย
คือถ้าถ้าว่าถือมาคนละห้าใบง่าร้อยสองใบนะยังโอเคหน่อย
<laughs> <laughs> เอาบังให้ฉีกคนละครึ่ง
<laughs> แต่นี่มัน มันคนละครึ่ง
คือคือในกระเป๋านี่
แต่มันใบเดียวไง
มันเหลือใบเดียวแค่นี้
อ่า
บ่
ขนาดของกุ้งหญิงก็ยังได้เอาให้ส่วนหนึ่งแล้วก็โอนตามอีกส่วนหนึ่ง
เออ ฉันได้ยินอยู่
เงินสดเมิด
เออ ฉันได้ยินอยู่
นี่ของพ่อทบอีกแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้
<laughs> เว้าบ่เข้าหูอีกแล้ว
อันนี้ของ ของ จ่ามด
จ่ามด
สัตหีบ
อ๋อครับตัวทีครับจ่า
สัตหีบ
คนละร้อย
มดสตรีขอบคุณมากครับผม
แล้วก็เอฟ ซีพลังเงียบอีกคนละสี่ร้อยอ่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ เอฟ ซี พลังเงียบด้วยนะครับผมนี่ผมรับให้แล้วนะครับ
ขอบ ขอบคุณเอฟซีพลังเงียบนะคะ แล้วก็จ่ามดนะคะ
อ่ารับแล้ว
ผมรับแล้วนะครับ
เก็บไว้ข้ามคืน
ผมรับแล้วนะครับแล้วมันก็ไปแล้วครับผมขอบคุณมากครับผม
<laughs> เอาบังหัว
อันนั้นยืนมือมาเร็ว
เอาบังหัวกันนะ
โอ้ยยังติดมือเลยครับ
ต่อไปสงสัยเวลามอบอะไรแบบนี้ต้องต้อง
ต้องไปลี้ให้บ่ <chuckles> ไป
ต้องรีบมอบนะครับ
เอิ้นไป เอิ้นไปให้อยู่ทางไกลไกลแม่นบ่
เห็นเห็นถ่ายคลิปอยู่ทงหน้ายางไปหาอยู่กลางทงหน้าเลยนะ
เออสิฉันเจอหม้องใดฉันจะแล่นไปแย่งคืนมา
อืม
แต่ว่าแต่ว่ากับตัวอะไรคือเก่าล่ะว่าแต่มาให้เพิ่นเพิ่นก็สิถามเอ้าของนาเดียล่ะเพิ่นก็สิว่า
เออ อ่า
<laughs>
มันผมอยากจะทำคลิปสักคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตัวคลิปนะครับอีกสักหนึ่งคลิป
ฉันสิเว้าพื้นป้านางค่ะ
จะมอบให้เอฟซี ครับผม ให้ เอฟ ซี รู้
<laughs> สิเผาป้านางค่ะ นิสัยบ่ดี
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณจ่ามดนะคะ จากจ่ามดสัตหีบ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี พลังเงียบของอีหล่านะคะ ขอบคุณมากๆ ทีมหลังบ้าน ดีใจ เดี๋ยวปู่กำยัง เดี๋ยวไปจอบปู่กันแล้วดีใจแฮงเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งปู่กัน บ่แม่นลักหนีเมือบ่เท่านั้น
ครับผม
ปู่ดีใจมาก <coughs> ปู่ได้สี่ร้อย
กูได้สี่ร้อยเลยเหรอ
ดีใจหลาย
โอ้โห
สั่ง
ช่าง <laughs> ช่างเหรอ
สั่งอะไร
ขอบคุณ เอฟ ซี มากนะครับผมนะที่ยังคิดถึงลุงเดีย แต่มันหายไปแล้วอยู่ในกระเป๋าแล้วครับผม ไม่ใช่กระเป๋าลุงเดียนะครับ อยากจะแจ้งบอกเอฟ
<laughs>
ซี ก่อน
รับ รับ รับไม่ถึง
พ่ออะไรนะ สเตป
เอ่อ จ่ามด จ่ามดสัตหีบ แล้วก็
ขอบคุณมากครับจากมดสัตหีบแล้วก็เอฟซีพลังเงียบขอบคุณมากครับผม
เอฟซี พลังเงียบ
แล้วมันก็หายไปแล้วครับรับให้เรียบร้อยแล้ว
<laughs>
นะครับขอบคุณมากครับผม
เราหัวเราะอย่างมีความสุข <chuckles>
หายไปไหน คือหายไป
ค่ะ
หายไปแต่ว่า
ตั้งนะครับ
เจ้า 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 เจ้าก็ต้องชินเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติแม่นบ่ แม่นบ่ เป็นเรื่องปกติแม่นบ่
แม่น
คนมีแม่บ้านนะ
ฝากติดตามช่องเลี้ยงสุขภาพนะและก็งานนะครับ ประวันตอนนี้ประวันไปออนตัวอีกแล้วกับแม่น้อยพาไปอีกแล้ว
เดินทางไปชุมแพขอนแก่น
เป็นของเรานะครับกำลังเป็นแม่น้อยนะครับผม
บรรยากาศยามค่ำค่ะ
ก็นำมา
บรรยากาศตอนแลงๆค่ะ ตอนแลงๆนะคะ
ได้มาได้มาไหม
มาให้เบิ่งมื้อเช้า มื้อเช้ายังเทพื้นอยู่เนาะ รวดเร็วแฮงเนาะ มื้อเช้าเทพื้นอยู่
อาจจะว่าคลิปนี้กันนี้ครับเจอไม่คลิปหน้าครับ
โต้น้ำ โต้น้ำ <laughs> ปล่อยเขาค่ะ ปล่อยเขาเล่น เขาร้อน <laughs> ร้อนหลาย เดี๋ยวก็อาบน้ำค่ะ เดี๋ยวก็อาบน้ำ เดี๋ยวตอนนี้ให้น้องเล่นก่อน ว่าร้อนเป็นตาซังแรงนะคะ ร้อนหลาย ตามที่ได้เห็นที่คลิปเมื่อตอนบ่ายๆค่ะ ป้านางลงคลิปนะคะว่า ว่าถึงเรื่องเล่าที่ว่า เอฟ ซี เป็นทักทายเข้ามาค่ะ เป็นทักเข้ามาวันเสาร์เนี่ยนะคะ เรื่องบุญรอดค่ะ เรื่องที่ลูกของ เอฟ ซี ไปเพิ่นพาลูกไปเล่นน้ำค่ะ ไปว่ายน้ำนะคะ ช่วงปิดเทอมค่ะ ไปว่ายน้ำแล้วก็ ลูกก็เหมือนในข่าวเลยค่ะ เหมือนในข่าว แต่มันดีตรงไหนอะ มันไม่เหมือนตรงที่ ลูกของ เอฟ ซี น่ะนะคะ ลูกของ เอฟ ซี คือน้องบ่ค่อยแข็งแรงค่ะ น้องบ่ค่อยแข็งแรง แต่ว่า อ่า เขาเรียกนะ ต้องว่ายน้ำเป็นฝึกกายภาพบำบัดไปในตัวน้องเป็นเด็กไม่ค่อยแข็งแรง แต่พอดี พ่อ พ่อเดินไปซื้อน้ำค่ะ เดินไปซื้อน้ำแล้วก็ขนม ตรงร้านค้าของสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ กลับมา ทีนี้คุณแม่ก็เข้าห้องน้ำค่ะ บอกให้ลูกนั่งรอนะคะ เพื่อลูก สงสัยตามเด็กอ่ะ เด็กซนนะคะ เด็ก สามสี่ขวบนะคะ ซนก็คืออาจจะเห็นคนอื่นเขาเล่นนะคะ เป็นตะมวนแล้วก็ย่างไปเบิ่งไกลๆนะ สิเป็นประมาณนี้ค่ะ น้องตกน้ำค่ะ ก็มารู้อีกทีก็ตอนวิ่งตะลิตะล่านสถานที่ก็กว้างนะคะ ก็เลย เอ่อ เกิดอิหยังขึ้นก็คือคนก็หลายจั่งซี้นะ ก็เกิดอิหยังขึ้นก็คือ คือมันมันเสียงดังอ่ะ เพิ่นบอกว่ามันเสียงดัง คือเอาเป็นว่าสรุปก็คือ ผมได้หัวใจผมกลับคืนมา เอฟ ซี บอกภาพที่เห็นก็คือน้อง ถูกปั๊มหัวใจค่ะ ลูกชายของ เอฟ ซี นะคะ น้องถูกปั๊มหัวใจเป็นเป็นภาพของบุญรอด ลอยขึ้นมาเลยภาพที่ทีมหลังบ้านช่วยกันปั๊มหัวใจน้องนะคะ น้องบุญรอด ส่งโรงพยาบาลภาพนั้น ลอยขึ้นมาเลย เอฟ ซี บอกไม่ได้แล้วผมรู้แล้ว ว่าลูกผมกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งก็คือ อาจจะเป็นเพราะที่ผมช่วย ช่วยบุญรอดในวันนั้น คือผมช่วยผมไม่ได้คิดหวังให้ได้อะไรตอบแทนคือสงสารผมก็เป็นทาสหมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอฟซี
เป็นดีดีไหม
นี่ไง เอฟ ซี เพิ่นบอกนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็คือเป็นเรื่องเล่าก็เลยได้เล่าให้ฟังนะคะ
ส่งมาแล้วเหรอ
เลยได้เล่าให้ฟังว่าที่มาเป็นหยัง คลิปกำลังไปถ่ายเพิ่นก่อสร้างเป็นหยังได้เว้าถึงบุญรอดนะคะ เอฟ ซี ที่เขามาใหม่ก็อาจสิยังบ่ทันเข้าใจนะคะ นะคะ
แปะไว้พรุ่งนี้ก่อน แม่หน่อยจัดให้แล้ววันนี้
ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้นำนะคะ สอนบังโฆษณานำให้ให้เขาเล่น
ไปไหนดูสภาพ
เขาร้อนไง
ไปไหนมาดูสภาพ
ลูกเจ้าไปโตนน้ำตีลังกาอยู่ในน้ำ <laughs> กระโดดตามตามอยู่ <laughs> บักโดบ่อยากเลย เอ่อดีดีบักโดบ่อยากเลย โดว่าจะมาเป็นเจ้าสาวนะโดบ่อยากเลย อันขี้ไคลบ่หลอนแห้งนะ ดีๆเนี่ย มาวันแรกขน ขนนี่เรียบ ตัวนี่ไม่มีกลิ่นเลยนะป้านางนั่งนอนในตักป้านางมาจากร้อยเอ็ดนะบ่มีกลิ่นเหม็นหยังเลยนะยางหอมนะ ดีๆมากมือแรกนะ
อยู่กับเสียโดก็เรียบร้อย
<laughs> ขมขนนุ่มลื่นมาก
เจ้าสาวเสียโด
ดกดำ
เจ้าสาว
เบิ่งสภาพตอนนี้ดีละ กระโดด กระโดดใส่ผู้ใดมีแต่เขาฮ้องว้าย <laughs> เขาไม่ได้รังเกียจนะคะ คือ คือน้องจะตัวเปียกแล้วก็กระโดด คือน้องเวลาหยอกเวลาเล่นก็จะเล่นแบบตามประสาเด็กน้อยเนาะ
นี่ได้ล่ามไหมไหมเนี่ย
บุญรอดเหรอ
ไม่ดีดี
ไม่
นี่ฉันบอกฉันว่าอย่าทำน้องแรงๆนะอย่านะกับน้องอย่าแรงๆนะ
อืม
ต้องสอน
บนหลอด ยองกัน ปล่อยให้ยองกัน
เดี๋ยวทะเลาะกันอีกเลย
โอ้ยยามถือเพ้อถือแขวเจ็บๆแน่ก็แงบขึ้นรถเนี่ย แต่ยังไงเขาก็คงไม่ถึงขั้นเลือดตกยางออกมั้ง <laughs> ก็สิบ่รุนแรงขนาดนั้นนะ
เบาๆนะเบาๆนะกับน้องเบาๆนะ
ขอบคุณ เอฟซีนะคะขอบคุณ
เบาๆแต่ฉันว่าน้องแรงกว่านะ
ทุกกำลังใจนะคะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้าน เมื่อกี้ก็โศกมานแล้ว ไปธุระกลับมา บ่าวโทนก็เอารางวัลจาก
ลองม้วน
เอฟ ซี มาให้ ขอบคุณมากๆนะคะ เอฟ ซี พลังเงียบ เอฟ ซี พลังเงียบ แล้วก็พ่อวีนัทสัตหีบค่ะ กำลังใจทีมหลังบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศใกล้มืดใกล้ค่ำแล้ว ตะเวนตกดินแล้ว ช่างทำโอค่ะ ช่างทำโอนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สำนีก่อน แสดงความคิดเห็นมาเลยนะคะ เอฟ ซี รับชมจากไหน เป็น เอฟ ซี ของบุญรอด เอฟ ซี ของไอ้หมู หรือ เอฟ ซี ของป้านาง ก็ทักทายกันเข้ามาค่ะ อยากรู้ว่า เอฟ ซี ของป้านางอยู่จังหวัดใดแน่นะคะ ทักทายกันเข้ามาเมื่อแลงพอพออีหลาอยู่ขอนแก่นค่ะ ชุมแพใช่ไหมขอนแก่น
ใช่
ค่ะ ชุมแพค่ะ เดินสายอีก ฮ้อนฮ้อนไปหูเลยนั่งคิด ฉันจะทำงานอะไรในอนาคตตอนฉันแก่เนี่ยฉันจะทำงานอะไรที่ฉันไม่ต้องเจอแดดแรงๆ แล้วก็อยู่ในแอร์เย็นๆ คิดเลยค่ะ อยาก อยาก อยากเปิดมินิมาร์ทค่ะ
เธอต้องเป็นช่างแอร์นะ
อยากเปิดร้านมินิมาร์ทติดแอร์ขายได้บ่ได้ก็ช่างมันขอให้เราได้อยู่ในแอร์ <laughs> เอา เอา เอาแบบนี้ก็พอแล้ว ทนไม่ได้หรอก ทรมานกับอันความร้อน ฉันจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรอะ เพื่อนั่งให้ร่างกายสลายไปกับความร้อน โอ้ ไม่เอา ไม่ไหว ไม่ไหว ว้าย แผดเผาเหลือเกิน โลกร้อนขึ้นนับมื้อค่ะ ปลูกต้นไม้ให้หลายๆเด้อค่ะ ช่วยกันปลูกต้นไม้ อย่าทำลายธรรมชาติ ต้นไม้น้อยลงมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ มนุษย์เป็นคนทำลายเองค่ะ โทษไผบ่ได้ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ่ข้ามโฆษณาเด้อค่ะ เบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ